สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขามีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเองเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะคะหรือจะเป็นตรงนี้เลยแฟนเพจ Facebook นะคะเพจชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะมันถึงคลิปในวันนี้นะคะก็เป็นคิวของนมสดบราวน์ซูก้าบ้างนะคะ คือจริงๆแล้วมีเพื่อนๆเขาขอเข้ามาไว้เป็นเดือนๆแล้วล่ะมาดามเปิ้ลไม่ได้ว่างทำให้สักทีนะคะสำหรับเมนูนมสดบราวน์ซูก้านะคะแก้ว22ออนซ์นะคะตรงนี้คือมาดามเปิ้ลก็จะทำให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ลองดูลองเอาไปปรับใช้ที่ร้านดูได้นะคะคืออย่างที่มาดามเปิ้ลเคยบอกสูตรทุกสูตรมันพลิกแพลงได้หมดนะคะไม่มีตายตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกคลิปที่มาดามเปิ้ลทำมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของเพื่อนๆได้เลยนะคะอย่างเช่นในส่วนตรงนี้เนี่ยมาดามก็จะทำในส่วนของมาดามที่แล้วเวลาที่มาดามเปิ้ลทำขายทำยังไงเหรอคะช่วยทำให้ดูหน่อยนะคะเผื่อที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่เขาทำเป็นของเขาอยู่แล้วล่ะเขาก็จะได้ดูไปด้วยว่าเอ๊ะของมาดามเปิ้ลทำยังไงเหรอประมาณนี้นะคะโอเค ถ้ามีลูกค้าสั่งนมสดบราวน์ซูก้ามาดามเปิ้ลก็จะเริ่มต้นจากการที่ใส่นมเมจินะคะมาดามเปิ้ลใส่นมเมจิไปที่150 ml นะคะ150 ml ค่ะ ของมาดามใส่150นะ แล้วแต่นะบางร้านก็ใส่100บางร้านก็ใส่150แล้วทีนี้มาดามก็จะใส่นมข้นลงไปที่15 ml นมข้นมาดามใส่ลงไป15 ml นะคะ ใส่15 ml มาดามจะไม่ได้ใส่ ตัวบราวน์ซูก้าลงไปในนมนะคะ มาดามไม่ใส่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะดูแล้วปรับใช้เอานะคะ เปิ้ลก็จะ ใส่แต่เฉพาะนมนะคะ โอเคมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคมา เราก็จะใส่เฉพาะนมลงไปในส่วนของนมนะคะบราวน์ซูก้าจะใช้เฉพาะ ตกแต่งแก้วแล้วก็นมข้นจืดใส่ลงไป30 ml ค่ะ ของมาดามทำแบบนี้เด้อ คนส่วนผสมเลยจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน โอเค ทีนี้มาดามก็จะใช้ตัว บราวน์ซูก้านะคะ20 ml นะคะใช้ตัวบราวน์ซูก้า20 ml นะ ใช้ตัวนี้ตกแต่งขอบแก้วนะคะคือจะไม่ได้เทใส่นมนะคะของมาดามเปิ้ลทำแบบนี้นะไม่ได้เอาตัวบราวน์ซูก้าเทใส่ลงไปในนมนะคะจะใช้เฉพาะตกแต่งแก้วเท่านั้น โอเคทีนี้เราก็ ตักไข่มุกใส่ลงไป เมนูนี้นี่ดิฉันไม่ต้องพีชีพชิมอะไรมากเพราะว่าดิฉันมีลูกสาวรอชิมอยู่ <laughs> ปกตินี่ไม่มีทางที่ยายมาดามมันจะมากินแป้งต้มใส่น้ำหวานนี่โอ้ฝันไปเถอะ อันนี้เอาให้ลูกสาวกินนะคะทำคลิปเสร็จก็มีคนรอกินอยู่ไม่เป็นไร <laughs> เอาเราก็เตรียมใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งนี่อัดแน่นๆหน่อยนะคะเวลาใส่โอ้ยตายแล้วลืมใจมาดามเปิ้ลลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออภัยขออภัยลืม ใส่อันนี้ก่อนยังไม่ทันใส่อันนี้เลยเอาน้ำแข็งออกแล้ว ใส่ตัวนี้ก่อนโอ้ยมาดามเปิ้ลความขี้ลืมของหล่อน เพื่อนก็จะงงกันไปหมดเธอเอาการบ้านมาให้ลอกยังไงเนี่ย <laughs> ขออภัยค่ะ อ้าวนี่ มาดามก็จะใส่ไปอย่างนี้ 20 ml นะคะมาดามใส่ไปแบบนี้นะคะใส่ 20 ml แล้วมาดามก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปอย่างนี้ นะคะ จริงๆพอถึงเวลาขายหน้าร้านจริงๆมาดามไม่มาเสียเวลาขนาดนี้นะเอาตรง <laughs> เอาแบบรวดเร็ว รวดเร็วเพราะเป็นคนที่ทำอะไรช้าๆไม่เป็นแล้วเพื่อนๆก็ตักน้ำแข็งตักให้อัดแน่นๆเลยนะน้ำแข็งนี่อัดแน่นๆเลย ตักอัดแน่นๆไปเลย โอเคมา ต้องแน่นนะจ๊ะต้องแน่นนะจ๊ะมันจะได้ลวดลายนะ โอเค ตักแน่นแล้วเพื่อนๆก็จัดเลยค่ะ เอานมสดของเรานี่แหละใส่ลงไป ใส่ลงไปเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรโอเค ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับ นมสดบราวน์ชูก้า ในส่วนของร้านมาดามเปิ้ลทำนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของร้านมาดามเปิ้ลทำก็คือไม่ได้เอาบราวน์ชูก้าใส่ลงไปในนมนะคะแค่เอามาตกแต่งรอบแก้วขอบแก้วเท่านั้นเองคือผสมนมสดตามอัตราส่วนของมาดามเปิ้ลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วค่อยเอาบราวน์ชูก้ามาเทใส่แบบนี้ทำได้นะคะบางร้านเขาก็ทำในลักษณะเอาบราวน์ชูก้าใส่ลงไปในนมเลยก็ไม่ผิดนะคะไม่ผิดบอกแล้วว่าทุกสูตรมันไม่ตายตัวเราสามารถปรับได้นะคะตรงนี้เราก็เรียบร้อยนะคะสำหรับ บราวน์ซูก้านมสดแบบนี้นะคะ ดิฉันจะชิมดีไหมเนี่ย <laughs> พอค่ะ มันเป็นเมนูที่มันเหมาะกับเด็กจริงๆนะ มันเป็นเมนูที่เหมาะกับเด็กจริงๆวัยอย่างดิฉันเนี่ย เอาแค่รู้สูตรของมันทำตามสูตรของมันแล้วเราก็ทำขายแค่นี้โอเคแล้วนะคะเป็นสูตรที่ขายดีอีกสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูได้เลยนะคะตรงไหนไม่เข้าใจเข้ามาสอบถามมาดามเปิ้ลได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะพาทำคลิปดีๆแบบนี้นี่แหละส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ